เฮ้ยแก วิชาเนี้ยฉันว่าฉันได้เต็มแน่เลยอะแบบ top five อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันก็เหมือนกันนะ ตอนเรียนก็ฉันว่าฉันเก่งอะเก่งแน่นอนเต็มแน่นอนจ้ะ
นี่มาแล้วครับผม
อะไร
แคนดี้รู้เปล่าแนวเนี่ย
คะแนนวิชาอะไร
วิชาอังกฤษดิ
อ๋อ
เต็มแปดสิบอะได้เท่าไหร่รู้เปล่า
ได้เท่าไหร่
แคนดี้อะน่าจะสิบเก้า
ไหนไหนไหน
เราอะ ฮะ
มาดูกัน อืม
เจ๋งนะเนี่ยเราอะได้ตั้งสามสิบห้า โคตรเก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทอมหน้าเอาใหม่
โอเคโอเค
เฮ้ยทำไมอ่ะไม่จริงนะเว้ย
ได้ได้ไงเนี่ย
เออสิบเก้ามากเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแกรู้คะแนนภาษาอังกฤษยังออกแล้วนะเว้ยฉันน่ะได้เต็มแต่พวกแกอะเต็มใช่ไหม เฮ้อตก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 
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงอะไม่ใช่อะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เออฉันไม่เชื่อ
มั่วหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่เชื่อก็เรื่องของพวกเธอก็แล้วกันไปแหกตาดูเองก็แล้วกัน ไม่จริงอะฉันไม่เชื่อฉันไม่ตกอะ
จริงอ่ะ
เธอเธอโกหกอะ
คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์
อะไรเนี่ยกิ๊บ
โดกวันนี้จำได้เปล่าวันอะไร
วันอะไรก็วันจันทร์ไง
เฮ้ยเอาดีๆดิ วันนี้วันสำคัญเลยนะ
ดีๆ สำคัญอะไรวันอะไรก็วันจันทร์
ก็เป็นวันครบรอบของเราไง
รอบอ่ะ
อืม
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ย ไปทำบุญกัน
ไม่เอาไม่ไปเล่นเกม
โหวันๆเล่นแต่เกมอ่ะมันมีประโยชน์อะไรเนี่ยไร้สาระว่ะไปทำบุญยังได้บุญนะเว้ย โอ้ยไปเถอะนะไปเถอะนะนะดูนะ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  เฮ้ย
ไปก็ได้ กิฟจะปล่อยไปทำไมอ่ะปล่อยไปเดี๋ยวเขาก็เอากลับขึ้นมาอยู่ดีอะ
เอาเถอะนะยังไงปล่อยไปเราก็ได้บุญเชื่อเขาดิ
โอเคก็ได้
เนาะ
เฮ้ยมึงมันมีงานอยู่งานหนึ่งอะงานจิตอาสาพวกเราจะไปทำที่ไหนกันดีวะ
เฮ้ยเออว่ะลืมไปเลยอ่ะเดี๋ยวคิดก่อนนะ เออไปวัดพระบาทน้ำพุไหม
เออน่าสนว่า
เออไม่เคยไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเอาเลือดพวกเขาอ่ะมาใส่ในเลือดพวกเราจะได้เป็นการอาสาไง
บู กูฝากด้วยนะ
โอ๊ย
เงินตั้งสามหมื่นมันเอาตังค์ฉันไปฉันจะเอาไปทำนมเนี่ยฮะนัดหมอตั้งหลายรอบเนี่ยฮะโอ๊ยทำไมฉันไม่ได้ทำนมสักทีผัวฉันจะรออยู่เนี่ยฮะโอ๊ยน่ารำคาญจริงฉันจับมันให้ได้นะ
โดนเว้ย
อีเด็กบ้า
เฮ้ยพวกมึง กูจะโดนตามฆ่า พวกมึงต้องช่วยกูนะเว้ย กูไม่กล้าบอกพ่อแม่กูอะ
กูบอกแล้วใช่ปะว่าอย่าไปยุ่งกับเขาไม่เชื่อกูไง
คิดจะเลิกเล่นมั้ยเนี่ย
รอบนี้ได้หลายเปรตอีเวนแมน
กูช่วยมึงมาไล่คนแล้วนะกูขี้คร้านที่ช่วยอ่ะ
มึงแม่งล้อกูเล่นปะเนี่ย เฮ้ยจะช่วยมันยังไงดีวะ เงินไม่ใช่น้อยๆอ่ะ แต่แม่งเป็นเพื่อนเก่ากูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองก็ได้
เฮ้ยจริงไง
จริงแต่มึงมีเมื่อไหร่รีบคืนกูเลยนะเว้ย
เออขอบคุณ
อย่ามีอีกนะเว้ย
เออเออเออ เฮ้ยมึง บัตรนิสิต
อ้าวเฮ้ยกูขอโทษ รหัสหนึ่งสองสามสี่ไปเลยมึง